ในแต่ละวันเราไม่ควรกินอาหารเกิน สองพันสองร้อย กิโลแคลอรี่ เพราะว่าจะเสี่ยงต่อการเป็นโรคอ้วน โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันอุดตันเส้นเลือด โหย มีแต่โรคร้ายแรงทั้งนั้นเลยอ่ะ ข้าวขาหมู หกร้อยเก้าสิบ กิโลแคลอรี่ กล้วยบวชชี สองร้อยสี่สิบ กิโลแคลอรี่ ตาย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  กินอะไรได้เนี่ย ทุเรียน สามร้อยหกสิบ กิโลแคลอรี่ อู้ สูงปรี๊ดเลยอะ แบบนี้ต้องไปฟิตเนส จะลดได้เนี่ย
อิ่มแล้ว
อ้าวนุ ทำไมอิ่มเร็วจังเลยอะคะ
หนูอยากลดความอ้วน
นุจะลดความอ้วน
อืม คือ ช่วงนี้นุ ไม่รู้เป็นไรอ่ะดูตันๆอยากหล่อแล้วก็กลัว เป็นความดันสูงเป็นเบาหวานไขมันอุดตันในเส้นเลือดแล้วก็แบบตอนนี้อยากจะฟิตมากเลยอยากจะแบบอืมออกกำลังกายเลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
นุมีกิ๊กใช่ไหมคะ ฮะ ก็ผู้ชายที่ไหนอยู่ดีๆเขาจะลุกขึ้นมารักษาหุ่น fit and firm ถ้าไม่ได้มีกิ๊ก ก็ในหนังสือเขาบอกไว้แบบนี้เป๊ะเลยอะ
ก็ไอ้ในหนังสือนี่แหละที่บอกบอกว่ากินไอ้นี่ก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้กินอะไรก็ไม่ได้เลยนุก็เลยไม่กินอะไรเลยไง
อย่า อย่ามาแก้ตัวน้ำขุ่นๆ ทำไมอะคะนุ แน่นไม่ดีตรงไหนอะแน่นมันเป็นของเก่าใช่ไหมคะ แน่นมันมันไม่เร้าใจแล้วใช่ไหมอะมันไม่ออกแล้วใช่ไหมคะ
อ่าเน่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 ใจใจใจเย็นใจเย็นนะ
ไม่ต้องพูด
เดี๋ยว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  ดมอะไรจ๊ะ
เนตหาหลักฐานค่ะเนตจะดมว่ามีกลิ่นน้ำหอมผู้หญิงหรือเปล่า นี่ไง มีกลิ่นน้ำหอมผู้หญิงจริงๆด้วย
น้ำหอมเนตร
น้ำหอมเนตรเหรอคะ นี่ให้กิ๊กใช้น้ำหอมกลิ่นเดียวกับเนตรจะให้เนตรจับผิดไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
อ่ะอ่าเดี๋ยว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  ทำทำอะไรครับทำทำอะไรครับ
พี่แพร พี่แพรแพรพันธุ์ กิ๊กใหม่นุใช่ไหมคะ
พี่แพรไงพี่แพรเอาอ่านแล้วนี่พี่แพรแพรพันธ์น่ะบกบหอ่ะบรรณาธิการบริหารสำนักพิมพ์ เจ้านายเลย
นี่ให้กิ๊กเปลี่ยนชื่อแล้วทำนามบัตรเป็นพี่แพร ฮัลโหล นั่นใครพูด แพรเหรอ หน่อยไม่ต้องมาเรียกฉันอย่างนั้น เราไม่เคยรู้จักกัน นี่ให้กิ๊กเลียนแบบเสียงพี่แพรอีกเหรอคะ นี่ ฉันจะบอกให้รู้นะ ฟังฉัน คุณนุน่ะเขามีภรรยาที่แสนดีอยู่แล้วเขาไม่ต้องการเธอเธอมันก็แค่ผู้หญิงผ่านไปผ่านมาคนหนึ่งเธอชื่อจริงอะไรฉันไม่รู้แต่ฉันรู้ว่าเธอไม่ได้ชื่อแพรแล้วฉันจะบอกให้นะสามีของฉันน่ะเขาอยู่กับฉัน เขารักฉันเขาไม่เคยรักคนอย่างเธอ ผู้หญิงสวัสดสวะอย่างเธอ จับผู้ชายของฉันไม่ได้หรอก นี่แกยังไม่หยุดใช่ไหม ฉันจะบอกให้นะคุณนุเขาอยู่บ้านกับฉันเขานอนตายรังเขาไม่เคยจะไปเรียกร้องหาใครเธอมันก็แค่ ขยะที่เข้ามาในชีวิตของเขาก็ผ่านไปอ่ะ แค่นี้นะ นางแพรแพรวัน
อ่าดีหนูวันนี้ดูอะไรนะลูก
ค่ะเอ่อพอดีอยากให้คุณหมอดูเรื่องคู่ครองให้หน่อยค่ะ
คู่ครอง
ค่ะ
อืม เออแต่ขอโทษนะหนูนะเอ่อผู้ที่มาด้วยเนี่ยเป็นสามีหรือเปล่าจ๊ะ
อ๋อไม่ใช่อะค่ะ อันนี้น้าข้างบ้านนะคะ
อ๋อ อืมมามาจ้าจ้า
คุณหมอคะคุณหมอดูเรื่องคู่ครองเอาแบบแม่นๆเต็มที่เลยนะคะ
โอ้ได้เลยลูกเอ้ยเส้นมันขึ้นมาทันทีเลยเนี่ยมันไม่ต้องบอกเลยว่า แฟนคุณเนี่ยนะสุดยอดเจ้าชู้ กันล่อน ไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยไปไหนมาไหนก็โกหกมาตลอด คุณเนี่ยอยู่ในคราบมนต์ดำของสามีคุณมาตลอดเลย ไม่มีความจริงใจกับคุณมาเลยนี่นี่นี่เส้นนี่มันบอกมาเลยและไม่ใช่เป็นเฉพาะนิสัยเขานะ เป็นที่สันดานสายเลือดสายโลหิตของเขาเลย
จริงเหรอคะเนี่ย
นี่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 เส้นแยงนี่มันออกมานี่นี่เส้นนี่
เส้นใหญ่
โอ้ย
นี่นี่นี่เส้นนี่ เส้นมนต์ดำฮะ
หมอหมอ หมอเช็คบิลเลย
ฮะ
เดี๋ยวสิเดี๋ยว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 
อะไร
เดี๋ยวค่ะอย่าเพิ่งต่อเลยค่ะ
เดี๋ยวสิยังดูไม่จบเลย
อ๋อไม่จบอีกเหรอ
อ่ายังดูไม่จบ
เฮ้ยไม่หมดอีกเหรอ
นี่
อ่าอย่าขัดที่คุณอย่าเพิ่งกัน
ต่อต่อค่ะต่อค่ะ
นะและไอ้ที่เขาบอกว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเส้นเส้นความมืดความมืดที่มนต์ดำมาออกมาเนี่ยคือเป็นเส้นที่เขาบอกว่าเวลาเขาจะไปที่ไอ้ไอ้ไอ้ตอนกลางคืนนี่เขาจะไปว่าทำงานทำการเนี่ยไม่ใช่ ไปหากิ๊กไปอาบอบนวดไปโอ้โหไปนวดแผนโบราณแล้วมันอะไรสารพัดนี่ที่หลอกลวงคุณมาตลอดเลย
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
แล้ว
เคลียร์แล้วค่ะหมอขอบคุณมากนะคะ
อะไรมันมีอีกนะลูก
พอแล้วค่ะอันนี้ค่าดูนะคะหมอ
อ่าเหรอโอ้
ขอบคุณค่ะ
ขอให้หนูเจริญรุ่งเรืองนะลูก
ไอ้นุ มันนี่ ไปข้างนอกไปเคลียร์ข้างนอกเกรงใจหมอเขามันนี่
อ่าเกรงใจลูกเอออ่าอ่าโชคดี
หมอ ไม่ต้องไปไหนอยู่ตรงนี้แหละ
อ่า
เดี๋ยวผมมาเคลียร์กับหมออีกทีหนึ่ง
ไม่เป็นไรโชคดีนะคุณนะ
<laughs> อย่าไปไหนนะ
เออขอให้มีความสุขลูก อ่าเชิญนั่งดูสวัสดีลูกสวัสดีดีวันนี้จะดูอะไรดีลูกเอ้ย
สวัสดีค่ะ วันนี้ อยากจะดูเรื่องเนื้อคู่อะค่ะ
เนื้อคู่เหรอโอ้ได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 ้ ตามเส้นนี่เนื้อคู่ของหนูนี่เป็นคนซื่อ เออเป็นคนซื่อ
น้องพี่น้องพี่
นิสัยเขาก็เด็กๆเออน่ารักน่ารักลูกเออน่ารัก
แม่ แล้วว่า
แต่ก็ไม่นานหรอกมันก็เสียเด็กแล้วล่ะ เออ
อะไรนะคะ
มันไม่นานนะเสียเด็กแล้ว เพราะว่าอะไรรู้ไหม
ทำไมอะคะ
เพราะว่าราศีคนดำเนี่ยมันทับเส้นอยู่ที่บ้านหนูเนี่ยมีใครตัวดำๆปากห้อยๆมาไหม
อืม
มีไหม
ชัด
มีป่ะนี่แหละไอ้คนนี้แหละมันพาให้
นี่ค่ะ
ของเธอเนี่ยเข้าลกเข้าพงเสียผู้เสียคนไปด้วย ไม่ใช่เสียคนเดียวเสียไปทั้งคู่เลย <laughs> สรุปแล้วเนี่ย คำว่าคนเดียวไม่พอยังพาให้คนอื่นเลวไปด้วยเพราะไอ้คนดำปากห้อยนี่แหละ ชัดเลยนี่หนูเว้ย
ฟังค่ะคุณพี่ค่ะ
<laughs> อืม
ขอบคุณนะคะหมอ
อ่ะรู้แค่นี้เหรอลูก
ค่ะ คุณพี่คะคุณพี่ต้องจัดการให้น้องอย่างด่วนเลยนะคะจัดไปค่ะ
โอ้
เคลียร์แน่ๆเคลียร์เคลียร์ด่วนค่ะจัดไปค่ะอย่าให้เสียไปตอนนี้เลยได้ไหมคะไอ้นุมันเลวคนเดียวไม่พอมันยังชวนให้น้องชายฉันเสียอีก
อืม
ไอ้ธง ไม่รักดี ไปค่ะคุณพี่ไปตอนนี้เลยค่ะ
อ่า <laughs> โชคดีนะ
KuRakChakSork ของเธอ
เคลียร์กันซะ
KuRakChakSork ของเธอ